น้องแจมที่น้องแดงมาในวันนี้เพื่อมาร่วมงานเปิดตัวศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะค่ะอยากบอกว่าอิจฉาคนไทยมากมากที่มีศูนย์การค้าสุดไฮเทคแห่งอนาคตของเมืองไทยวันที่7ตะวันนี้เจ๊ก็ต้องกลับญี่ปุ่นแล้ว น่าเสียดายจังหลงรักประเทศไทยไปแล้วล่ะอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ27พฤศจิกายนนี้อย่าพลาดนะคะเจอแน่บ๊ายบาย จังหวะเธอก็มีอาการใจไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะละ แน่ใจละเป็นจังหวะยังไง